ไม่เป็นไร
0.6 โมลาร์ NaCl หรือโซเดียมคลอไรด์ 250 มิลลิลิตร NaCl เท่ากับ Na เท่ากับ 23 Cl เท่ากับ 35.5 นำทั้งหมดมารวมกันจะเท่ากับ 58.5 กรัมต่อโมล 58.5 กรัม ส่วนด้วยโมล คูณ 0.6 โมลาร์เท่ากับ 35.1 กรัม 35.1 กรัม ส่วนด้วย 1,000 มิลลิลิตร คูณ 250 มิลลิลิตร เท่ากับ 8.8 กรัม
นี่นะคะเราจะเอาปริมาณสารที่เราต้องการไปรวมกับน้ำหนักของบีกเกอร์ จะได้เป็น 59.85 กรัม และปรับเครื่องชั่งเซนโอแกรมให้ได้น้ำหนัก 59.85 กรัมค่ะ และใส่สารจนกว่าจะขีดศูนย์จะอยู่
นี่คือ volumetric flask นะครับ หรือขวดกำหนดปริมาณครับ อันนี้บีกเกอร์ที่เราใส่น้ำไว้นะครับ ส่วนอันนี้แท่งแก้วครับ อันนี้หลอดหยดหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า dropper อันนี้บีกเกอร์ที่เราใส่สารนะครับโซเดียมคลอไรด์ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใส่น้ำลงไปผสมกับสารนะครับโซเดียมคลอไรด์ จากนั้นคนสารจนกว่าสารจะละลายนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการ เทสารนะครับโซเดียมคลอไรด์ลงใน volumetric flask นะครับ จะทำการใส่น้ำนะครับเพื่อเอาสารล้างสารในนี้ออกให้หมด ออก จางครับ โดยการเติมน้ำเปล่าเข้าไปครับจนกว่าจะถึง เส้นตรงนี้นะครับ แล้วเราจะใช้ dropper แทนเพื่อกำหนดให้มันพอดีนะครับ โดยให้ท้องคลื่นของสารแตะที่เส้นพอดี พอแล้วนะครับ ตอนนี้ท้องของนี้พอดีกับเส้นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการ
โดยสารละลายที่เราจะได้นะครับ จะเป็นตามโจทย์คือ 0.6 โมลาร์โซเดียมคลอไรด์ 250 ml นะครับ จะได้สารตัวนี้ครับ